ดีค่ะทุกคน ตอนแรกว่าจะใส่เสียงเพลงนะ แต่ว่าเล่นกับน้องปอยมันมาก ก็เลยต้องบรรยายเอาละกัน เนี่ยลงมาแล้วเราได้แค่ปืนไอ้ทอมสันน่ะ เราไม่มีปืนไกล เออเราก็ตุยไป น้องปอยเข้ามาทัน คือน้องบอกว่าที่บ้านเสียงดังก็เลยปิดไมค์เนาะ เนี่ยแล้วเราก็แบบตะโกนบอกน้อง เนี่ยเนี่ยมีตัวมีตัว น้องก็ไม่สนใจอะไรเลยนะคะ วิ่งไปชุบเราแบบว่า สุดๆอะ เออ วิ่งชุบแบบไม่สนใครอะ นาทีนี้คือลุ้นมาก คิดว่าตัวนั้นต้องมาหาน้องแน่นอนเลย ก็เลยแบบวิพยายามลุ้นช่วยน้องนะคะ ทุกคนลุ้นช่วยกันว่าน้องจะชุบเราสำเร็จไหม มีตัวมาแน่บอกเลย ทุกคนเห็นอะไรแวบๆไหมนั่นไง มีตัวมาแล้วน้องก็แบบใช้ปืนไกลยิงได้แล้วก็ชุบเราได้ด้วย เออ อย่างเก่ง ตอนนี้เราก็ลงมาแล้วนะคะ แล้วน้องปอยก็ล้มไป มาดูกันว่าเราจะชุบน้องปอยได้สำเร็จหรือเปล่า ได้ทอมสันอีกแล้วทุกคน เป็นอะไรมากไหมกับทอมสันเนี่ย แล้วมันเป็นปืนที่เราไม่ถนัดเลยเฮ้ยล้มเฉย แล้วก็ตี้เดิมนะคะที่ลงมายิงกันตั้งแต่ตอนแรกนะคะ สงสัยเขาจะแค้นแหละ เออ ไปไปหาเหรียญชุบน้องกัน นี่ก็บอกน้องปอยว่าน้องปอยเดี๋ยวพี่พักหายใจแป๊บนึง ไม่รู้น้องได้ยินหรือเปล่า อันนี้ก็มีตัวมาอีกนะคะ มาดูกันว่าเราจะจัดการสำเร็จหรือเปล่า แล้วเราก็ยิงฟุกๆไปนะคะ เพราะว่าเขามัวแต่เก็บของอยู่นะ ตอนนี้ก็มาชุบน้องปอยกันค่ะ มาดูว่าจะมีคนมาไหม คือแบบขอพักหายใจก่อนเถอะ ตอนนี้เราก็วางกับระเบิดไว้ข้างนอกนะ แล้วก็ตั้งไอวอลไว้ มีคนมาแน่ ดูทรง ทุกคนดู มีคนมา มาดูกันว่าเราจะจัดการไหม จะรอดหรือจะร่วง จะชุบน้องปอยได้หรือเปล่า เฮ้ย ชุบน้องปอยได้เฉย ถ้าใครอยากเล่นกับเราก็มานะ